บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด ถือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC ก็ไถนะครับผม ไถนานะครับผม ไถนาเพื่อทำนาปรังนะครับผม ต่อนะครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวนาปีแล้วนะครับ FC ไถ เพื่อให้ฟางครับ ฟางมันย่อยสลายให้เปื่อยนะ FC ก่อนที่จะ ปั่นดิน ตีดิน หว่านข้าวนาปรังต่อนะ FC นะ ก็ไถทิ้งไว้ประมาณสัก 10 วัน 10 วัน 15 วันก็น่าจะเปื่อยหมดแล้วนะฟางนะ FC ไถเพื่อหมักฟางให้เปื่อยนะ FC นะ ครับผม ปีนี้ก็ทำนาปรังเยอะหน่อย FC ทำ นอกจากทำข้างห้วยแล้วก็ทำ ไฮ่นี่ทำมา นี่ไฮ่นี่ก็เฮ็ดครับ FC นะ นอกจากปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ FC ปล่อยน้ำให้น้ำทั่วนะครับผม ให้น้ำทั่วแล้วค่อยไถนะ FC นะ นอกจากใช้น้ำจากโซลาร์เซลล์ FC ว่าเดี๋ยวมีน้ำจากห้วยเทิงนะ ห้วยเทิงนะครับผม เดี๋ยวจะปิดน้ำห้วยเทิงให้มันไหลขึ้นมาทางพี้นะครับ FC แต่น้ำมันยังไม่ทั่วนะครับผม เพราะว่าใช้เฉพาะน้ำจากโซลาร์เซลล์คงไม่พอนะครับผม ไฮ่นี่ใหญ่เติบประมาณ 6 ไร่ 7 ไร่ FC นะ ปีนี้พิเศษ พิเศษหน่อย ทำไฮ่ใหญ่นำนะ FC นะ นี่นะครับผม ไฮ่นี่ก็เฮ็ดนะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณสัก 12 ไร่นะ FC ทำนาปรังปีนี้นะ FC 12 ไร่นะครับ นี่นะครับผม ก็อยู่ในช่วงของการขั้นตอนการไถนะ ที่ไถ ไถให้ฟางมันเปื่อยนะ ให้เปื่อยแล้วก็ค่อยปั่นดินแล้วก็หว่านข้าวต่อนะ FC นะ นี่ครับ ก็ที่ดูน้ำจากโซลาร์เซลล์ FC มันจะไหลแรงแค่ไหนนะครับผม เนาะ ไหลทาด ที่ไหลทาดๆ เลย หมดจากนาปีก็ทำนาปรังต่อนะ FC เพราะนาปรังมันทำง่าย ทำง่ายนะครับผม ทำง่ายไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า <coughs> พายุเยอะก็ไม่มี เชื้อโรคก็ไม่มี FC นะ เชื้อโรคเชื้อรา พวกเพลี้ยเพลอก็ไม่มี FC ทำง่ายกว่านาปีนะครับผม พาไปเดินดูโซลาร์เซลล์นะครับผมว่าเด็ดแค่ไหน น้ำไหลแรงแค่ไหนนะครับผม น้ำไหลตลอดเลย น้ำไหลตลอดนะครับผม ตลอดทั้งปีนะ FC นะ แต่อย่างว่าครับก็คือพื้นที่มันเยอะก็ไม่เพียงพอนะครับผม เพราะว่ากลางคืนมันก็ไม่ไหล มันใช้แสงนะครับผม เห็นว่าทุกวันนี้มันจะมีแผงโซลาร์เซลล์ที่ไหลทั้งกลางคืนและกลางวันนะครับ FC แต่ของผมมันไหลเฉพาะกลางวันที่มีแสงแดดนะ FC นะ นี่ก็รอให้น้ำท่วมนะ น้ำท่วมแล้วค่อยไถนะครับ นี่ครับ สาเหตุที่หลังจากหายไข้นะ หายไข้ หายฟื้นไข้นะ ก็จะไปร่วมทีมงานครับ พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้จะไปร่วมกับทีมงาน คิดถึงทีมงานมากเลยไอ้พี่ นะ โอ้ ไหลดีมากไอ้พี่ นี่นะครับ ไอ้พี่ โอเคนะครับ ครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้ไปลุยงานต่อ FC ไปลุยงานกับทีมงาน คิดถึงทีมงานมากมายแล้วนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ